คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ อันปุ๊บ เอ้าโหไปไหนมาเนี่ย โหนี่กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
เฮ้ย เออว่ะผมลืมเลยว่าจารย์ปุ้มนัดเรากินข้าววันนี้
3 ทุ่มกว่าแล้ว
งงว่าใครมานอนหน้าบ้าน
โหเหนื่อย หายโกรธแล้วเห็นเพื่อนมาช่วยทำนี่ก็หายโกรธแล้วเหนื่อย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 
เออพอเอาเหอะเอาเหอะเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยตั้งเตาเสร็จแล้วเนี่ย
ไก่จ๋าดิไก่จ๋า
ไก่จ๋า
โอ้โห
ได้ยิน
ไก่ เลยโอ้
ไหมว่าเสียงใคร
โห
เศร้า3 วัน
มันต้องมี
เอ้าไอ้ตาโคก
อะไรอะตามนี้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยช่วยกันทำ สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับปุ้มเจนเซ่นนะครับวันนี้ผม มีภารกิจ จะมาบะบุบ้านคุณโค้ชหน่อยไม่ได้บอกเขาวันนี้จะมาเซอร์ไพรส์ จะมาเปิดครัวเขาหน่อยแบบว่ามาทำอะไรกินกัน มาเซอร์ไพรส์เนี่ยดูวันนี้ผมซื้อของมาเต็มเลย ซื้อมาเพียบเลยแต่มาแล้วไม่รู้จะอยู่บ้านหรือเปล่าแต่รถอยู่ หก หก หกซีโร่ เฮียแล้วไง อยู่ไหมเนี่ย ดูก่อนเฮ้ยแต่รถอยู่นะ อ้าวนิสัยเอามอเตอร์ไซค์ออกไปไม่อยู่ ทำไงวะเนี่ย เฮ้ยเอ้ย ปีนบ้านเข้าไปเลยดีกว่ามั้ง ฮะ ฮะ นี่เอ้ย ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวรอนอนรอแม่งตรงนี้แหละเดี๋ยวนอนรอตรงนี้เลยฮะดูดิพาขึ้นแล้วมาไม่เจอ เนี่ยเอ้ยแล้วดูซื้อของมาเต็มไปหมดเลยวันนี้จะมาเซอร์ไพรส์ เห็นว่าเพิ่งหายจากอาการป่วยก็เลยมาเยี่ยมเยียนหน่อย แต่หายดีแล้ว เดี๋ยวนอนรอตรงนี้แป๊บนึง รอจนกว่าจะมาฮะ
เอาตรงนี้เหรอพี่
นอนรอตรงนี้เดี๋ยวมันมาเนี่ยฮะให้มันเห็นความยากลำบากของเราเลย ฮะนานๆมาหาทีไม่อยู่ไม่ยอมอยู่บ้านฮะเดี๋ยวเด็ดต้นไม้เล่นให้หมดเลย พาขึ้นแล้วไงเดี๋ยวมาต้องฉะซะหน่อยเราก็อุตส่าห์ซื้อของมาจะชวนมาทำอะไรกินทั้งหน่อย เดี๋ยวนอนรอแป๊บนึงรอ เดี๋ยวจับเวลาไว้เลย อันนี้ก็ เที่ยงแล้ว ดูได้จะมากี่โมงให้เรารอ
อะไรวะเนี่ย โอ้ยบ้านอยากออกใหญ่เลยถังขยะอยู่หน้าบ้านเหรอวะเนี่ย เสียระบบ ฮะ
โอ้รถใครวะโคตรสวยเลย สวยจัดเลยประหลัดบอกรถ นี่ จะชั่วโมงแล้วเนี่ยยังไม่มาอีกพาขึ้น ฮะ พังประตูแม่งเลยดีกว่ามั้งหืม โอ้ย ถอดรองเท้าก่อน นอนรอตรงเนี้ย
เฮ้ย ใครวะตี
ใครอะอย่าดูดิ
ใครอะ
อ้าวปุ้มอ่ะ
จานปุ้ม ทำไมมันนอนอยู่วะเนี่ยจานปุ้ม เอ้า
โหไปไหนมาเนี่ย โหนี่กี่ทุ่มแล้วเนี่ย
เฮ้ย เออว่ะผมลืมเลยว่าจานปุ้มนัดเรากินข้าววันนี้ว่า
โหนี่เป็น 3 ทุ่มกว่าแล้ว
งงว่าใครมานอนหน้าบ้าน
โหนี่มาร้องแต่เที่ยง
มาตั้งแต่กี่โมง เออว่ะผมลืมตี
โอ้
นัดเขามาเที่ยงนี่หว่า
ตายหาซื้อของมาเต็มเลยว่าจะมาทำอะไรกินหน่อย
ตีบอกว่าทีมน้องก็เตะบอลบอกว่าให้ไปเตะให้ช่วยน้องหน่อย
โอ้ โหนี่มัน3 ทุ่มเลยเนี่ย
3 ทุ่มแล้วเนี่ย
เออก็ ผมก็ลืมติดลมอ่ะแล้วไม่โทรหา
โอ้โห เสี ยระบบกันจริงๆเลย โทรหาอะไรแบตนอนรอยแบตหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหแล้วก็นอนอย่างเงี้ย
เออ
ตั้งแต่กี่โมงนะ
เที่ยงนู่น
ตั้งแต่กี่โมงวะโอ้โหเหี้ยสามทุ่มครึ่ง
3 ทุ่ม ตายไม่ต้องไปกินแล้วกลับบ้านดีกว่าไป
เฮ้ยขอโทษ
แล้วก็นอนอยู่อย่างนี้เหรอ
ขอโทษ
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
โอ้ เสียลม ขนของเข้าไปเลย โอ้
เอาไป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 เข้าบ้านผมช่วยขนของ แล้วไปเอาเสื่อใครมาเนาะ
แล้วมานอนอยู่
ตายทีหลังนี่ไปกินที่ร้านนี่หว่าง่ายกว่า
ไม่นอนจนแบตหมดเลยเหรอ
โอ้โหใหญ่พูดเลยพาขึ้นอย่าพูดเลยพอให้มันจบไปมา
เออผมก็งง ว่าทำไมไม่โทรมา
หิวเลยโมโหหิวเนี่ยหิวตั้งแต่เที่ยงแล้วสามไม่กินอะไรมา
เสีย บอกว่าเสียระบบ
เสียระบบ
โอ้ อะไร
ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
โอ้
โอ้โหรู้งี้นะ
พาขึ้น
น่ากลับมาเที่ยง้
โอ เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารเตรียมของทำกินกันแล้วหิวแล้วเนี่ยโมโหมากันก็สายแถมปล่อยให้เรานอนรอดูคนประเภทนี้มีอยู่ในโลกอีกเหรอแล้วบอกว่าพวกแล้วบอกว่าพวกโคตรเสียระบบเลยรีบทำเขาเลยเร็วๆ
ครับ
ตีตังเร็ว
ครับผม
ครับผม
ๆวู้ ทำอย่างนี้ทำโมโห ทำเร็วๆก่อไฟติดยัง
เขาขอโทษ ใกล้ติดแล้วเนี่ยไฟได้แล้วอะตีทำอะไรอยู่
ตำพริก
ได้ยังตีทำจิ้มเองเลยเหรอ
อีกหน่อยเดี๋ยว
เหนื่อยไหมเพื่อน
โอ้โหเพื่อนเอ
เด็ดเลย
เหนื่อยไหม
้ยอยู่หน้าเตายังมาพูดอีกเหนื่อย
ถึงว่าเนี่ยเดี๋ยวเช็ดเหงื่อให้เหงื่อแตกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเช็ดเหงื่อให้โอ้โห
โอ้ยน้ำใจดีเหลือเกิน น้ำใจงามขอบใจมากเพื่อนรัก มันรอได้ยังไงวะ 7-8 ชั่วโมง
เหนื่อย หายโกรธแล้วเห็นเพื่อนมาช่วยทำนี่ก็หายโกรธแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเช็ดเหงื่อให้เหงื่อ
เออพอ เอาเหอะเอาเหอะเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยตั้งเตาเสร็จแล้วเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมจัดการเองดีกว่าเพื่อนต้องทำธุระไหนอีกป่ะมาเหนื่อยไปอาบน้ำอาบท่าก่อนไหม
ไม่เดี๋ยวทีเดียวเลยย่างเยอะทีเดียวเลย
ไม่กลัวไปเหนื่อยอาบน้ำท่าเดี๋ยวทำให้
ไม่เลอะอะไรเตะบอล10 ครึ่งชั่วโมง
ก็มันติดแล้วเดี๋ยวผมจะได้ย่างให้เลยเหร
นอกนั้นนั่งกินเบียร์กินเหล้าหักกับน้อง
อ เหนื่อยไหมโค้กเหนื่อยนะ
ๆ เนี่ยเสร็จแล้วเตาเสร็จแล้วเนี่ย
เหงื่อไหลเต็มหน้าเลยนะ มีตีก็มีเหงื่อ
ไปเตะบอลมาเหรอ
ใช่
ป่ะ
ไปเตะกลางวันมาเนี่ยเตะกลางวันมาเหรอ
เอ้าก็ไปด้วยกัน เตะกลางวัน ก็พวก
เตะแดดร้อนๆเลย
หน้าดำเลยใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
หน้าไหม้มากเลยเนี่ยอ๋อ
แสดงว่าเตะกลางแดดใช่ไหมเตะกลางแดดใช่ไหม
ไม่ได้ไปเตะกลางแดดเตามันร้อนเตามันร้อน
เออก็นั่งหน้าเตาเพื่อนมันก็
อ๋อ
เพื่อนต้องไปอาบน้ำแล้ว
ต้องร้อน ทำไมอะตี
ถ้ารู้สึกมันขั้นเนื้อขั้นตัวไปอาบน้ำก่อนจะได้สดชื่น
บางทีแล้ว มันไม่
ก็นั่งกินกับน้องมันก็เหงื่อแห้งหมดแล้วไง
ไม่ใช่แล้วอาบน้ำอาบท่าเนี่ยเราจะได้แบบเวลากินจะได้สดชื่นกับพี่กระเป๋า
ไม่ ผมหิวเพื่อน
ไม่เดี๋ยวผมว่าจะทำอะไรเสร็จเพื่อนไปอาบน้ำก่อนดีกว่า
ไหนดีกว่าไปเตามันร้อนด้วย
เชื่อผม ตี
ผมจัดการให้
เดี๋ยวผมมาอาบน้ำก่อน
เตามันร้อน
อะไรวะแทนที่จะให้กินแล้วค่อยไปอาบ
ไม่รู้ว่าร้อนแดดหรือว่าร้อนเตา
เป็นไง สะสมที่มาสายถ้าเพื่อนเป็นแบบนี้คนนะ ผมจัดดีแบบนี้เลย
เฮ้ยผมเรามาดี
ดีแล้วนี่เป็นไงผมวิธีเอาคืนผมบ้างยังไม่จบแค่นี้หรอก
โอ้โห
นิ่งไปนิ่งไปนิ่งไป
มานี่ดิ
อะไร
เอ๊ะปุ้มไปไหน
ใคร
โอ้โห
อะไรเป็นอะไรมีอะไร
เริ่มเอะใจแล้วเตะบอลกลางวันอะไรวะหน้าแดดแรง
อะไร มีอะไร
เราก็มาเตะด้วยกันมันแดดแรงเลยเตะตอน
เป็นอะไร
บ่ายๆไปแก
ทำไมอ่ะ ผมเป็นอะไรน่ะ
โอ้โห
ฮะ
เหรอ
แล้วหน้าไปโดนอะไรมาอ่ะ
โหเช็ดเหงื่อ
ผมมีที่ไหนเนี่ยผมไม่ได้ทำ
โอ้ ใครอ่ะเมื่อกี้อ่ะมีคนเดียวอ่ะเพื่อนมาเช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อ
ไม่มี แสดงว่าไม่ได้ใช้ครีมบอกให้ใช้ครีมเวลาเล่นบอลไปไง
ปล่อยให้รอเช้าเที่ยงยันแค่3
ฮะ
ทุ่มแม่งเล่นกูแล้วกูโดนทุก EP เลยโอ้โห
โอเคทำอาหารกันดีกว่า ได้แก้คืนบ้างแล้ว สมใจที่ปล่อยให้เรารอเดี๋ยวลงมือทำอาหารเลยเดี๋ยวรอเขาให้อารมณ์ขึ้นเดี๋ยวเราทำอาหารอร่อยๆให้เขากินเขาจะได้เย็นลงไป
อ่ะ
ตีทำอะไร
ตำน้ำพริกแล้ววันนี้เรามีอะไรกันบ้างเนี่ย
วันนี้เราก็มีปลาหมึกจะมาย่าง
อุ้ยปลาหมึกตัวใหญ่ก็เริ่มเลยนะ
หอยนี่เรามาย่าง แล้วก็จะมีปลาหมึกอีกตัวอีกปลาหมึกกล้วยถ้าใครไม่ชอบย่างเราก็อาจจะ
ตัวใหญ่ อ่า
ไปต้มหรือยัดไส้ใส่แล้วจะมีผักแบบ เอาไว้กินแบบแก้มใช่ไหม
อ๋อ
แล้วกุ้งนี่ผมซื้อมา
แล้วมัน กุ้งมันตัวเล็กยังอ่ะ
ทาหน้ากุ้งอ่ะไม่ได้ตัวเล็กหรอก ตอนนี้มันยังไม่ขยายเดี๋ยวรอผมพักเดี๋ยวผมไปให้อาหารมันก่อน เดี๋ยวมันตัวจะใหญ่ขึ้นกว่านี้แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวผมไปให้อาหารเห็นมั้ยนี่เดี๋ยวดูตัวขนาดนี้นะ
อย่างนี้ดี
เดี๋ยวผมมาผมไปให้อาหารก่อน
ได้เพื่อนเดี๋ยวเราตำรอนะ
ได้ ไอ้เป็นไงเป็นไง จากเป็นไง
เฮ้ย โอ
เป็น้ไง
ย
จากตัวเมื่อกี้นี้เป็นไง
โอ้ย
อาหารผมแบบพิเศษมั้ย
มันใหญ่ขึ้นเยอะเลยอ่ะ
มันเป็นมีสูตรมีเคล็ดลับ
โอ้โหแล้วทุกตัวเลยนะเมื่อกี้เนี้ย่
ใช
โอ้โหจากหลังซีดกลายเป็นหลังเข้มอ่ะ
ใช่ อาหารดี
ได้ไงอ่ะ
สุดยอดป่ะเดี๋ยวลงมือทำเดี๋ยวเรา
ขนลุกเลยขนลุกเลยขนลุกเลยนี่
ขนลุกได้ป่ะผมบอกแล้วของเขาดี
อากาศมันเย็นด้วยแหละ ตำต่อ
โอ้แก้ทุกกระบอกเลยนะ แล้วบอกรักกันรักกัน
โค้ก
อย่าไม่ต้องเรียกโค้กอ่ะตีก็แบบ
ถือว่าเจ้ากันไป
ไม่ใช่
แหมออกลูกเตะบอลหน้าดำ
เราตำเสร็จแล้วเนี่ยแต่พวกน้ำปลามะนาวของเราไปไหนเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ยเราไม่เจอเลยเนี่ย
ที่บ้านผมไม่มีอะไรเลยก็เพื่อนก็เห็นอยู่ผมออกจากบ้านทุกวัน
จะได้ปรุงเลย อ้าว
ไม่ใช่นี่ไม่ต้องบอกหรอกผมรู้อยู่แล้วล่ะมาบ้านเขาไม่เคยมีอะไรสักอย่างฮะ
นี่มีแต่พริก
<laughs> ผมเตรียมมาด้วย ไม่ต้องห่วง
โอ
มีพร้อมเพื่อนจะเอาอะไรอ่ะน้ำตาลปี๊บน้ำปลา
้ นี่มาแบบ
มะนาวชูรส
พี่เป้าสายันเลยนี่ว่า
ผมเป็นคนที่ว่าเตรียมพร้อมทุกอย่างผมไม่เป็นคนที่ไม่แบบไม่หวังน้ำบ่อหน้าดีกว่า
สมมติว่าโอ๊ยพี่เป้า
สวัสดีครับ
โอ้โหร้องเพลงถูกใจจริงเออว่ะได้ว่ะ เขาขาย
งง
ตลาดที่ไหน
งง งงงง
งงเนี่ยรอเครื่องปรุงไงงงเนี่ย ที่งงเนี่ย
ว่าพี่ตีเลย
ตลาดไหนวะ
โอ้
มีด้วยเหรอวะตลาดอะไรวะ เดี๋ยวพา
ไม่ใช่ตำพริกกับตำเป็นอะแต่ต้องใส่อะไรต่อแค่นั้นแหละ พริกกับตำเป็น
อ้าว
ตำใส่อะไรต่อ มะนาว
มะนาว
อันนี้
น้ำตาลปี๊บใส่ไปตัดหวาน
โอ้ย
ชูรสมีด้วยนะ
ได้ อ่ะ อันนี้ชูรส น้ำปลากระเทียมมะนาว
ใช่ใช่
แล้วก็อันนี้
อันนี้
ตัดหวาน
เขาเรียกน้ำตาลอะไร บ้านคุณเรียกน้ำตาลอะไรบ้านพี่ตีเรียกน้ำตาลอะไร
ไหน
เนี่ย
ตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บเหมือนกัน
น้ำตาลปี๊บก็อยู่ในปี๊บแหละอันนี้เขาเรียกน้ำตาลถุง เฮ้ย
พอได้ไม่รู้กี่ครั้ง
แล้วทำไมเพิ่งมาเนี่ย
เขาเห็นได้กลิ่นไง
ไปมาจากไหนเนี่ย
ได้กลิ่นนู่น ฝั่งทน
แกขับรถมาเลยเหรอ
เปล่าได้กลิ่นปลาหมึกตามมา
พูดจริง
จริง
ไม่รอให้เสร็จก่อนนะค่อยมา
ไม่เป็นไร
เฮ้ย โค้ก
ว่า
แอลนี่มันหน้ามันก็เหมือนดาราเหมือนกันนะนักร้องอ่ะมีคนหนึ่งเมื่อก่อนอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยจริงดิ
เกาหลีป่ะ
อะไร
ใคร
กับไอพี่เป้าอะไรนะ
เกาหลี โอ้โห
เป้า
เป้าสายัน
เออ
เฮ้ยใช่เหรอถูกด้วยเหรอ
หน้าคล้ายนะ ไหนไหนลองไก่จ๋าดิไก่จ๋า
ผมร้องไม่ค่อยได้ไก่จ๋าได้ยิน
โอ้ ใช่เลยโอ้
ไหมว่าเสียงใคร
ใช่เลยครับ โอ้โห ผมอะไรไปเลย
พี่เป้า3 วัน
มันต้องมีพี่เป้ามันต้องมีท่าไหว้ที่แบบของเขาเลย
พาวายพี่เป้าไง
ท่าไหว้ของเขาเลย
ต้องลุกต้องลุกเดี๋ยวก่อนนะขออีกที่ขอไก่จ่ายดิชอบอ่ะชอบตอนลูกคออ่ะตอนลูกคออ่ะ
ผมจะบอกให้เว้ยถ้าผมไม่ไปเรียนต่อที่เมืองนอกแล้วป่านนี้ผมเกิดไปแล้วจริงเรื่องร้องเพลงอ่ะจริง
โด่งดังในเรื่องร้องเพลงเลยเหรอ
ใช่ เสียงผมขึ้นนาสิกเลยนะเว้ย
อุ้ย
จริงๆซอกฟัน
นาสิกนี่คือยังไงสอบเนี่ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
แล้วถ้านาลายอ่ะ
นาลายก็
มันทมสินไง
เนี่ย นาลาย
นาลายนาลาย
อ่ะ
อ่ะมอบให้บุกสายยันหน่อย
อ่ะ
ต้องร้องอีกทีมั้ยเนี่ย
เป็นเกียรติ
สายยันผมยาร้องเพลงขอลูกคออีกรอบ
ไก่จ๋า
ร้องไปก่อนนะร้องไปก่อนนะอย่าระวัง
ได้ยิน ไหมว่าเสียงใคร
เราไม่ปรุงแล้วเราไม่ปรุงแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย
เราไม่ปรุงแล้วเครื่องปรุงเราไม่ปรุงแล้วเราไปแล้ว
ทำไมอ๋อรออ๋อตีรอต้องปรุงเหรอ
เรารอเครื่องปรุงอยู่นาน
เอามาที่ก่อนได้แล้วได้แล้วตีได้แล้วมานี่มานี่
แม่งเหมือนกูเอากูมาฆ่ากูมานั่งเฉยๆอ่ะ
ไหน รอเครื่องปรุงอยู่
คือเดี๋ยวก่อนผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อผม
ได้ป่ะเมื่อกี้ได้ป่ะลูกคอได้ป่ะ
รอเครื่องปรุงอยู่
ไม่เชื่อ
ทำไง
นานแล้ว
ผมไม่เชื่อว่าพวงเนี้ยมันจะเป็นพวงพิเศษ
แต่ผมไม่เชื่อ เหรออ้าวทำไงอ่ะ
อ่ะ
คือถ้าคล้องใครจะร้องกันอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ร้องได้เลย
เฮ้ย
ร้องสายยันได้เลย
เดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวหา
ลูกเอื้อนนี่ต้องขึ้นนาสิกด้วยนะ
ได้
เฮ้ย
นาสิกนี่คืออะไร
ตรงซอกฟันอ่ะนะ
อ่ะไหนลองผมไม่เชื่อผมลองดิ
ซอกฟัน
อ่ะนะลอง
ขนลุก
ใครจะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่
ได้ยิน ไหม
ปากโคตรเหม็น
ใช่เหรอ
ปากโคตรเหม็นอ่ะ
ไม่ใช่มั้งแต่
ตอนแรกเราก็กินปลาหมึก
กูงงไปเรียนที่ไหนว่าไก่ไม่กระดกลิ้นตั้งแต่ไกล
อ้าว ไก่หลายตัว
เมื่อกี้แอลไปแล้ว
ไก่ด้วย
ตี
ตี
นี่ผมไม่เชื่อเดี๋ยวหาว่าแบบว่า
โอ้ดูสภาพดิ
เดี๋ยวเพื่อนเส้นนี้ไปเอาเส้นนี้มาขวางก่อน
ไอ้ตีเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตีขอเป็นท่าเต้นว่ะ
ฮะ
อะไร
ตีขอเป็นท่าเต้นว่ะ
อะไรอ่ะ
ได้ป่ะขอเป็นท่าเต้นได้ป่ะ
อะไรอ่ะ แล้วไก่จ๋าเต้นได้ไงอ่ะ
อ้าวทำไมเต้นไม่ได้ผมมันเต้นได้เลย
เอา
ดูไก่จ๋า
นี่ของไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวคล้องใหม่ถ้างั้นอ่ะ
ของใหม่
เมื่อกี้คล้องไก่
ของไก่
ทีนี้ คล้องไปปุ๊บใครได้คล้องอันนี้ไปนี่ไมเคิลแจ็คสัน
โอ้โห
ฮะ
ไมเคิลแจ็คสัน
จริงอ่ะ
ได้
ถามจริงอ้าวผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ อ่ะ โอ้คนแรก
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย นี่เครื่องปรุงเลยอุ้ย
เฮ้ยไมเคิล
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
อะไร
โอ้
คุณผ่าน
โอ้โห
เนี่ยไม่เชื่อไม่เชื่อ
แต่ละคน
ผ่านผ่าน
ให้ กูทำอะไร
เชื่อยัง
เชื่อแล้วผมเชื่อ
ซื้อตลาดไหน
นั่งเลยดีกว่า
ตีขอดูตีหน่อย
ซื้อตลาดที่ไหน
อ๋อผมแวะมาผมเจอผมไม่
ไก่จ๋า
ไม่ต้องไปเอามาแล้วไม่ต้องไปเอามาแล้วนะ
ได้ซื้อในตลาดไม่ใช่ มันมียายคนหนึ่งมาขายผม
เพราะว่าเอามานี่ลายเลยเสียหมดเลย
ใช่เหรอ
เรือพวงนี้ไม่ต้องมาซื้อมาแล้วร้านนี้แวะร้านอื่นนะทีหลัง
โอเคได้
ไม่เชื่อลองไมเคิลแจ็คสันมา
ไก่จ้า ได้ว่ะ
เฮ้ย
จริงว่ะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะนี่ตำก่อนนี่
เฮ้ยยามปั่นจักรยานมาทำไมวะ
อะไร
อ่ะ
สงสัยได้กินปลาหมึก
ไม่ใช่นะน่าจะโดนแล้วอ้าวมา
เอา เดี๋ยวจะหาว่าโกหก
เอามา
เดี๋ยวจะหาว่าโกหก
ตาม
เอา
โอ้โห นี่ดูเพื่อนผมวิญญาณไมเคิลแจ็คสันมาเลย
เฮ้ยไก่จ๋า
เฮ้ยสุดยอด ตามได้แล้วตามได้แล้ว
โอ้
อันนี้ได้กินแล้วอ่ะ
โอ้ยดูดิ
นะ
ยอด
เดี๋ยวก่อนเถอะมาเถอะไก่จ๋า
มา
เดี๋ยว
ก่อน
ต้องมีคนดึงเกงผมดิแล้วผมเล่นต้องมีคนเอาไมเคิลแจ็คสันไง
ไหน
ได้ผมเอง
ได้
แรงจังเลยอ่ะ
ผมเอง ผมเอง
ไม่มันต้องสองคนมันต้องสองคนดึง
แกล้ง
ไม่แกล้ง
สองคน เอา แกไปร้องหน้าไปเอา
ของมีจริงนะเนี่ย
อ่ะอันนี้ตาโคก
อะไรอะตำได้แล้ว
ยังไม่จำ
ทำไมอะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปขึ้นสัน
เฮ้ย
โอ้โห ไม่เหมือนโอ้โห กูสาเตรียม
มือมันลื่น
หน้าหายไปโอ้โห
มือมันลื่น มือมันลื่น
โอ้โห
มือมันลื่นมือมันลื่น
ดึงเกงในแล้วขาดไว้ดึงหูเกง บ้ามาดูดิเกงในมาอย่างนี้ โอ้โห
นี่ดูเกงอะไรนะนี่ขาดเลย
ย้วยเลย ย้วย ย้วย อุ้ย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 ยังไม่ทันตำเนี่ยมันกินในแสบแสบแล้วเนี่ยโอ้โหตีเอ้ยตอนแรกจะรอดอยู่แล้ว
โอ้โห มาได้จังหวะดีเลยนะนี่ผมจะบอกให้นี่
โอ้โห
ไม่ได้เจ็บธรรมดานะเจ็บยันแม่ยายเลยอ่ะ
ทำไมไม่เอามาเล่นด้วยวะแม่ง
จริง เจ๊โหเจ็บยันแม่ยายเลยอ่ะโอ้โหยาว
เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
ฮะ
ขนาดเนี้ย
ก็มันไม่ทำไมเอาเข้ามา
โอ้โห
เข้ามาดิ ทิมแล้วกี้
มัน ไม่เหมือนที่เตรียมเลย
เฮ้ย มาทันหรือวะเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหโหเฮีย
ว่าย
ทันป่ะ
แอลช้านะวันเอกช้าอีกเขากินจะหมดอยู่แล้วเพื่อน
รีบมาก็เนี่ยไปเตะบอลมาไปเปลี่ยนแล้วผมว่าขาเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เออ
เอาก่อนเอาก่อนเพื่อน
เอา
ตายแล้วยังไม่มีใครกินยังไม่มีใครกิน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เพิ่งมาเหรอ
ว่า
เขารู้หรือเปล่าว่าวันนี้เราไปซื้อพวงมาลัยมาแม่งพวงมาลัยวิเศษ
เออ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
จริง
อะไรวะ
พวงมาลัยวิเศษเพื่อนยายขายห้างสี่แยก
พอถ้าใครได้แบบสวมคอไป
ชีวิตยายอ่ะคุณน่าสงสารเลยเว้ยเพื่อนจริงตอนขับรถติด
นี่ต้องฟังแอลเล่า
เอาเยอะเหรอ
ใช่ป่ะ ผมเห็นแกเดินมาแล้วเว้ยจอดรถซื้อแหละเดินมาเดินแบบว่าไม่ไหวอ่ะเดินแบบ ก็เลยแบบว่า จอดซื้อเขาขายพวงละ10 บาทเองเนี่ย
พวงมาลัยอะไรแบบนี้วะเนี่ย
จริงแต่พวงมาลัยมันพวงมาลัยของขลังไม่ใช่แกลองสวมมาเลย
พอสวมไปปุ๊บแล้วเป็นไร
ไก่จ๋า ไก่จ๋าไก่จ๋า ไก่จ๋า ไก่จ๋า
เฮ้ยอะไรวะ พวงมาลัยอะไรวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนมันหยิบปิดพวงกับคนละพวงเนี่ย พวงไหนเนี่ยนี่ซื้อคนละร้านหนูเนี่ย
คนละพวงอันนี้ไก่จ๋าแต่ว่านี่พวงมาลัยยายอันนี้พวงมาลัยยายพวงมาลัยยาย
พวงมาลัยอะไรอ่ะ
พวงมาลัยยายจริงเหรอเนี่ยเหี้ยกูไม่เชื่อว่ะ ไมเคิลกับยายมา
เฮ้ย
อะไรวะ
ว่าพอ
อะไรวะเนี่ย
โอ้ย
เอางี้ดีกว่า
เจ็บ
เอางี้
เอางี้
เขาบอกมีงานเลี้ยงเนี่ยมาเนี่ย
เดี๋ยวเรามาช่วยกันทำอาหารดีกว่าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะถ้าเราไม่ทำนะ เดี๋ยวรถสั่งเอาไปแดกหมด เออไปเราช่วยทำอาหารก่อนดีกว่าวันนี้เรามีเมนูแบบ
แดกแล้วเหรอ
ลำบากมัน
นี่เรามีเมนูนี่มา
มีอะไรบ้างเนี่ย
มดเอ็กมาพอดีเลยมาช่วยกันเลย
เอาได้
วันนี้เรามีปลาหมึกย่างนี่
อะไรอีก
ปลาหมึกกล้วยปลาหมึกกระดอง เรามีเดี๋ยวมีกุ้งแช่น้ำปลานี่ แล้วก็ นี่หมูติดมันย่าง นี่แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนี่กุ้งจัมโบ้ไซส์ใหญ่ ย่างหอมๆและที่ขาดไม่ได้เลย อันนี้อาจเมนูอาจจะอัด LO หรือ
หอยลาย
เขาชอบหอยเหม็นไม่หอยหวาน
ใช่ถนัดเพราะว่าเมียผมมันหอยเหม็น
แต่ไม่รู้ว่าน้ำพริกที่กินได้ไม่รู้น้ำจิ้มอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันถึงเค็มๆเหรอ
ปลาหมึกมันเค็มอยู่แล้ว
เฮ้ย
ไหนจริงป่ะ
จริง
จริงปลาหมึกจะเค็มอยู่แล้ว
ใช่เหรอผม
เราต้องล้างให้ออก
แล้วเราจะไปหมักแล้วเราจะไปหมักทำไม
ใช่เหรอผมว่ามันหมดก่อนนะ
อ๋อหมักไปแล้วนะ
มันยังไม่หมัก
ยังไม่หมัก
อยู่แล้ว
มันจะเค็มอยู่แล้วปลาหมึกอ่ะ
ที่เราจะทำให้มันสีสวยคือเราจะใส่ซีอิ๊วดำ
ใช่เหรอผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
สีแกบอกมันอ่ะไม่ได้หมักหรอกแต่มันอาจจะหมดแล้วสีกินอะไรอ่ะอะไรเงี้ยเอาไหม
มันไม่ได้หมักหรอกเพื่อน
มันไม่ได้หมักหรอก มันจะหมดแล้ว จะหมดแล้วเนี่ยตำอยู่นานแล้ว